สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูแปลงอ้อยบ้างครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้มีการดูแลแปลงอ้อยอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
ครับ ผมนายนครพรรัตนวงศ์ครับ อยู่ บ้านวังกะไหตำบลสุขเดือนห้าอำเภอเนินขาม จังหวัด ชัยนาทครับ
อยู่ชัยนาทนะครับแปลงอ้อยของคุณพี่กี่ไร่ครับ
10 ไร่ครับ
แปลงอ้อย10 ไร่ใช่ไหมครับ ตอนนี้อ้อยของเราเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
4 เดือนครับ
4 เดือนเองนะครับนี่ครับนี่ฮะนะครับ สาดกล้องให้ดูใกล้ๆนะครับต้นสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอายุแค่4 เดือนเองนะครับสภาพแล้งร้อนแบบนี้แต่ยังเขียวสดอยู่เลยนะครับ อายุ4 เดือนอันนี้เป็นอ้อย ตอหรืออ้อยปลูกใหม่ครับ
อ้อยปลูกใหม่ครับ
อ้อยปลูกใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วลักษณะของใบและต้นตอนนี้เป็นยังไงครับ
เขียวครับ แล้วก็ ลำต้น การแตกข้อ ของอ้อยครับ รู้สึกว่า ดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่าเดิม
ครับ
นะครับจากที่เคยประสบพบเจอมาใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับดังนั้นถามเลยครับว่าคุณพี่สาครเนี่ย ปลูกอ้อยมาแล้วกี่ปีแล้วครับ
10 ปีครับ
10 ปีมีประสบการณ์พอสมควรนะครับเคล็ดลับทำให้อ้อยอายุ4 เดือนนะครับเขียวทนแล้งแบบนี้นะครับ แต่ก็ดีคืออะไรครับ
ผมใช้โฟร์ทรีครับ
เอาโฟทีมาใช้
ครับ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
2 ครั้งครับ
ฉีดไปแล้ว2 ครั้งนะครับ แล้วโดยรวมแล้วพี่คิดว่าจะฉีดทั้งหมดกี่ครั้งครับ
5 ครั้งครับ
5 ครั้งเนาะนะครับเดี๋ยวก็จะฉีดต่อเนื่องอีกประมาณ3 ครั้งเนาะ
ครับ
โอเคครับแล้วช่วงนี้ใส่ปุ๋ยไปหรือยังครับ
ยังครับ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ นี่ฮะ ถือว่าโดยรวมนะครับเบื้องต้น สมบูรณ์เขียวสวยทนแล้งพอสมควรครับ เดี๋ยวฝนมาก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคิดว่าการใส่ปุ๋ยจะมากขึ้นหรือน้อยลงครับ
น้อยลงครับ
น้อยลง
ครับ
นะครับก็จะช่วยให้เราประหยัดมากขึ้นเนาะ
ครับ
สุดท้ายครับการเอาโฟทีมาฉีดพ่นนะครับในแปลงอ้อยของเราคิดว่าโฟทีแพงไหมครับ
ไม่แพงครับ
ไม่แพงเนาะ นะครับนะครับเอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรที่ปลูกอ้อยนะครับมีผลลัพธ์ดีๆแบบพี่สาครณเวลานี้ครับ นะครับแล้วก็ขอให้ผลผลิตนะครับ ในช่วงที่เก็บผลผลิตได้ผลผลิตที่มากขึ้นกว่าเดิมและประกอบไปด้วยการลดต้นทุนครับวันนี้ผมขอบคุณพี่สาครมากณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ